เพื่อนๆหลายคนก็ยังคงสงสัยว่า binary option คืออะไร binary option จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีหลายโบรกนะครับ หลายโบรกเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็น iq option Olymp Trade เอ เอ็กซ์ Trade แล้วก็ชื่ออื่นๆอีกมากมายนะครับ บลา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 กันไปนะครับ แต่ส่วนหน้าตาของลักษณะการทำกำไรหรือการซื้อขายเนี่ยในแต่ละ Exchange ในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีหน้าตาเว็บไซต์ให้เราลงทุนหรือการทำการซื้อขายที่แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของคำว่า binary option เนี่ยคืออะไร หลายคนเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นการซื้อขายสัญญา เป็นสัญญาณการซื้อขายนู่นนี่นั่นอะไรบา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 ไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายคำว่า binary option แบบภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจแบบง่ายๆ แล้วก็กระจ่างสักทีนะครับสำหรับผู้รู้คนไหนนะครับที่มีความรู้และความอัจฉริยะมากไปกว่าผมนะครับ ก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ในมุมมองของคลิปนี้นะครับ ผมจะอธิบายในมุมมองของผม เป็นส่วนตัวของผม และก็จะพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ถ้ามันไปสะกิดต่อมใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคำว่า binary option นะครับ เป็นการซื้อขายหรือเป็นการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่หน้าตาของ binary นะครับ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ ที่มีคำว่าขึ้นนะครับ หรือ call option กับคำว่าลงนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยมีชื่อเรียกว่า put option นะครับ ก็คือภาษาชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าแทงขึ้นหรือแทงลงนะครับ ก็เท่านั้นเอง แต่การคาดการณ์นะครับผมก็จะมีระยะเวลาให้กับเพื่อนๆเลือกนะครับผมสำหรับตัว binary option นะครับมันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกจำนวนเงินนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เหรียญจนถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามจำนวนเงินที่เพื่อนๆมีเลยในการเดิมพันนะครับ ให้เพื่อนๆนึกไปถึงการปั่นปั่นเหรียญนะครับ ปั่นหัวก้อยนะครับ มันก็คือการคาดการณ์ถูกต้องไหมครับว่าเวลาเราปั่นไปแล้วแล้วเราเอามือปิดเหรียญเนี่ยมันจะออกหัวหรือออกก้อยอ่าในตัวของ binary เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ลักษณะการทำงานหรือ pattern การลงทุนเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน แต่ต่างกันที่ว่าตัว binary option นะครับ มันจะมีหลายเหรียญหลายสกุลเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินนะครับในประเทศต่างๆ หรือ Forex นะครับ หรือตัวหุ้นนะครับผม ตัวหุ้นต่างๆ หรือตัวเงินดิจิตอลนะครับ แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อะไรเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ให้เราสามารถเลือกเข้าไปในลงทุนได้นะครับผม ก็คือคำว่าลงทุนใน binary option เนี่ย ความหมายง่ายๆเลยก็คือเพียงเพื่อนๆเนี่ยมีเงินนะครับลงทุนยกตัวอย่างเช่น มันจะมีเวลาถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเวลานะครับ แล้วก็ราคาที่จะอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเงินเดิมพันหนึ่งเหรียญนะครับ และเพื่อนๆวางไปที่ราคาเท่านี้นะ แล้วเพื่อนๆเชื่อว่ามันจะขึ้นนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ กดนะครับ ผมแทงขึ้น พอผมแทงขึ้นไปเนี่ย ตัวเงินหนึ่งเหรียญผมก็จะมาวางอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ และหลังจากนี้นะครับ ผมเลือกใช้เวลาเนี่ย สัญญาจะหมดอายุใน หนึ่ง นาทีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากนี้ หนึ่ง นาทีนะครับ ไอตัวราคาเนี่ยมันต้องขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเลือกที่จะแทงขึ้นไว้ หลังจากนั้น หนึ่ง นาทีข้างหน้าเนี่ย ไอจุดตรงเนี้ย จุดของเส้นราคาเนี่ย มันจะต้องสูงกว่า ตัวเงินที่ผมวางลงไปนะครับผมก็คือในลักษณะของ binary นะครับเขาก็จะบอกชัดเจนนะครับว่าถ้า จำนวนเงินหนึ่งเหรียญเนี่ยจะทำกำไรได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าถ้าผมชนะไม้นี้นะครับผมก็จะได้เงินทุนคืนหนึ่งเหรียญแล้วก็จะได้กำไรบวกมาที่ ศูนย์จุดแปดห้า เซนต์นะครับผมแต่ลักษณะนี้นะครับผมจุดที่ผมวางเงินไปเนี่ยคือจุดตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้อยู่แต่ตัวราคาเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่านะครับถ้าหมดเวลาเนี่ยลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่าผมจะเสียเงินหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับคนที่แบบเออเห็นดราม่ากันเยอะๆนะครับว่าเอ้ยมันเป็นการพนันหรือเปล่ามันเป็นการลงทุนหรือเปล่าให้เพื่อนๆมองอย่างนี้นะครับปรับ mindset กันนิดนึงแล้วเราเอาความจริงมาคุยกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆเดี๋ยวไปซื้อหมูปิ้งมาขายนะ อ่ะ stop แป๊บนึงนะในส่วนตรงนี้ผมชนะนะครับเพราะว่า ไอ้จุดๆที่มันวิ่งอยู่ตรงเนี้ยมันสูงกว่าราคาที่ผมเดิมพันอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องหมูปิ้งกันหน่อยเนาะก็คือว่าถ้าเราไปซื้อหมูปิ้งมาขายเนี่ยแล้วเราไม่มีความรู้เลยเนี่ยเราไปขายอยู่หน้าวัดที่มันไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมาเราก็จะขายไม่ดีนะครับแต่ในส่วนของอีกมุมนึงนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์มีเพื่อนฝูงนะครับผมมี connection อยู่ที่ตลาดนัดนะครับเขาซื้อหมูปิ้งไปขายตลาดนัดที่มีคนพลุกพล่านยังไงเขาก็ขายดีถูกต้องไหมก็ในส่วนของการลงทุนก็เหมือนกันนะครับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าเพื่อนๆจะมาลงทุนใน Binary หรือ Forex หรืออะไรประมาณเนี้ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหมดนะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะครับผมถ้าขายหมูปิ้งเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ถ้ามาลงทุนใน Binary เนี่ยมันก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะวิเคราะห์กราฟว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับผมและเราก็สามารถเลือกทำกำไรได้นะครับว่าตั้งแต่หนึ่งนาทีจนถึงหนึ่งชั่วโมงหรือจะหนึ่งวันหรือจะหนึ่งปีเนี่ยก็สามารถเลือกเวลาหรือ custom มาได้หมดเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเอาเออระยะเวลาการทำทำการทำกำไรเท่าไหร่แต่ในส่วนตรงนี้ผมพูดในมุมที่เป็น binary อย่างเดียวนะครับไม่ได้พูดถึงในมุมของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนใน Forex หรือการลงทุนในคริปโตนะครับผมอันนั้นนะครับมันจะเป็นการลงทุนที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับผมถ้าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จะมีปันผลนะครับผมมันก็จะสามารถ generate หรือ เพิ่มผลตอบแทนให้เราได้ทุกปีอะไรประมาณนี้แต่การลงทุนไอ้พวก binary ตรงนี้นะครับมันไม่มีปันผลหรือไม่มีไม่มีการ generate เงินให้เรานะครับก็คือว่าเพื่อนๆเดิมพันไปเท่าไหร่แล้วมันก็จะมีผลตอบแทนให้เพื่อนๆกลับมาแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเอามาใช้ได้นะครับแต่สำหรับในคลิปวิดีโอที่มีเซียนท่านนั้นเซียนท่านนี้สอนนะครับก็อาจจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เราคุยกันแบบ เข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็พูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็ถ้าหากว่าใครสงสัยยังไงนะครับผมหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้ง คำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลและศึกษาเพิ่มให้เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ในการลงทุนที่เพิ่งเข้ามาหาข้อมูลในการลงทุนเหมือนกันผมก็เป็นเพื่อนคุณนี่แหละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนและก่อนจากกันฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ